ตึงแล้วตัวนี้ก็จะเริ่มมีความตึงจะเหมาะกับคนที่ชอบคันแข็งๆนะแต่พวกนี้ก็จะไม่แข็งเท่าคันบ่อนะครับผม ก็ยังมีความแบบคือปลายเขาเนี่ยให้ตัวได้แต่ power เขาก็จะจากที่ power เนี่ยมันจะ มีแค่ท่อนด้ามหรือว่าท่อนที่3เนี่ยอันนี้ก็จะมาที่ท่อนที่2แล้ว power มาตั้งแต่ท่อนที่2เลยตัวนี้ก็จะลงน้อยลงนะสวัสดีครับวันนี้อยู่แอดมินรีมนะครับผมวันนี้นะครับแอดมินมากับคันตกกุ้งของไททันอีกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่4นับใน5ที่รุ่นใน5รุ่นที่เข้ามานะตัวนี้จะเป็นตัวเจ้า TORNADO นะครับผม เป็น TORNADO นะครับระยะ180เซนนะครับเมตร8นะ ประมาณนี้ตัวนี้ชื่อรุ่นอีกชื่อหนึ่งก็คือ H58 นะครับผมราคาค่าตัวเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,190 บาทนะ นี่จะเป็นอย่างนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินประมาณนี้เลยสวยงามนะครับผมตัวนี้เขียนไว้ด้วยนะ powerful นะคิดว่าแอดมินคิดว่าน่าจะเป็น weight ที่มันแบบว่า เขาเนี่ยน่าจะเป็น weight หนักๆขึ้นมาแล้วแล้วตัวนี้สเปคเขาจะประมาณนี้เลยนะสำหรับที่ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคของ180นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลย180เซน4ท่อนนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว น้ำหนักคันนะครับ49กรัมตัวนี้ก็น้ำหนักกลางๆนะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะให้ซองมาอย่างนี้ ไม่ได้แกะให้ดูนะครับเป็นซองผ้าธรรมดาเนอะ ตัวนี้จะมีเขียนคำว่า 6R ที่ซองนะถ้าแอดมินจำไม่ผิด ก็คือจะเป็นเหมือนชื่อรุ่นคาร์บอนนะครับผม 6R คิดว่านะเป็นชื่อวัสดุการผลิตนะ เรามาแกะดูกันประมาณนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัวด้ามเต็มนะครับผมด้ามเต็มคือไม่มีการเจาะนะเจาะเพื่อความสวยงามกับไล่น้ำหนักนะครับผมเดี๋ยวแกะให้ดู แค่ทาแกะก็สวยแล้ว เรามาดูกันตัวนี้จะเป็นด้ามเต็มนะครับผมประมาณนี้เลยนะไม่ได้มีการเจาะไล่เบานะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนเป็น ตาเพชรนะ
Wow.
ตกแต่งมานะครับผมตัวนี้ก็จะสามารถถอดได้2จุดเช่นเคยนะครับผม ได้บางตัวนะบางตัวก็ถอดได้แต่ตรงนี้นะบางตัวก็จะถอดตรงนี้ไม่ได้แต่ตรงนี้ถอดได้นะ ถอด service ได้ทั้ง2จุดนะเผื่อมันแบบว่าทำความสะอาดอะไรเงี้ยได้ครับผมหรือว่าเปลี่ยนท่อนเปลี่ยน blank อะไรเงี้ยได้นะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้คำว่าไททัน ประมาณนี้ตกแต่งคู่กับไอ้ตาเพชรพวกนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้มีน้องกุ้งนะครับ น้องกุ้ง ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่น TORNADO อย่างที่บอกครับมีการเขียนชื่อไว้นะครับ TORNADO 6R นะครับอันนี้ที่แอดมินบอกนะ 6R คิดว่าน่าจะเป็นพวกวัสดุในการผลิตนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ตรงปลายก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นจุกไม้นะครับผมมีคำว่า special นะ ตัดกันนะครับเพื่อความสวยงาม blank ก็จะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับอันนี้ท่อนด้ามนะ blank สีอย่างนี้เรามาแกะดู action คันกัน ตัวนี้จากที่แอดมินเคยรีวิวนะตัวนี้คิดว่า weight เขาเนี่ยจะค่อนข้างตึงนะครับผมตัวนี้ก็ให้เป็นปลายแบริ่งมาแล้ว ประมาณนี้เลย ท่อนที่1สีดำนะครับผมท่อนที่2สีน้ำเงินแล้วก็มีตัดลวดลายนิดหน่อย ประมาณนี้ท่อนที่3ก็สีน้ำเงินแล้วก็ตัดลวดลายเหมือนกันประมาณนี้ก็สวยอยู่นะ ตัวนี้นะครับ ก็จะออกแนว ML ไป M นะครับผมก็คือตึงละตัวนี้ก็จะเริ่มมีความตึงจะเหมาะกับคนที่ชอบคันแข็งๆนะแต่พวกนี้ก็จะไม่แข็งเท่าคันบ่อนะครับผม ก็ยังมีความแบบคือปลายเขาเนี่ยให้ตัวได้แต่ power เขาก็จะจากที่ power เนี่ยมันจะ มีแค่ท่อนด้ามหรือว่าท่อนที่3เนี่ย อันนี้ก็จะมาที่ท่อนที่2แล้ว power มาตั้งแต่ท่อนที่2เลย ตัวนี้ก็จะลงน้อยลงนะ เห็นไหม เนี่ย power จะมาตั้งแต่ท่อนที่2เลยนะครับผม แต่ท่อนปลายก็คือยังให้ตัวนะ เวลาชั่งพุ่งเนี่ยมันก็ยังโอเคนะ ไม่เด้งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเหมาะกับสายแข่งเลยนะ สายที่แบบว่าวัดปุ๊บแล้วพุ่งกระเด็นขึ้นมาเลยอะไรประมาณเนี้ยใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ใครอยากได้แบบคันโหดๆนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะสำหรับคนที่ชอบคันโหดๆนะครับประมาณนี้ เนี่ยลงไม่เยอะเลยนะ ลงกว่านี้ก็ได้ไม่ได้แต่ไม่กล้าแล้วเดี๋ยวมันเด้ง ประมาณนี้ครับผม ไงใครกันครับที่หาคัน ที่สำหรับใช้ลงขันลงแข่ง ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งครับของไททันที่ราคาไม่แรงนะตัวนี้1,190 บาทเองนะ ประมาณนี้สำหรับเจ้ารุ่นไททัน Tornado H58 ประมาณนี้เลย ฝากไว้ด้วยครับ ยังไงก็จิ้มในตะกร้าได้ครับผมขอบคุณมากครับ